แน่เอ้ยเอ้ย เฮ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Coma สอง Vicious Sisters นะครับผมดูสิว่าภารกิจเราคือทำอะไรวะ เรากลับไปที่โรงเรียนเซียวาครับ แค่นั้นแหละ <laughs> อุ้ย ไปทางไหนอ่ะโอเคขออภัยในเสียงที่ยังไม่ตื่นด้วยนะครับผมเพราะว่าเสียงมันยังไม่ตื่นอะแต่คนตื่นแล้ว เจอกัน Let's go กดผิดปะ เออผมว่าผมใช้ผิดละไม้ขีดไฟคงหมดแล้วล่ะ นั่น กดใช้อันนั้นผิดด้วย เอ้ยกดผิด อ่าขออภัยนะฮะเออไม้ขีดไฟเหลือประมาณ สิบสามอันผมไม่เคยเปิดด้วยไอ้ไอ้กล่องนี้สักทีนั่นมี key item เพียบ เราสามารถออกจากเย่ออกจากอันนี้ได้แล้วเซโฮใช้ไม้กระดานพวกนี้กันประตูเอาไว้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมก่อนหน้านี้ฉันถึงหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ฉันได้รับบทเรียนแล้วฉันจะไม่มีวันเข้าเชื่อใจเขา เออไม่เชื่อใจละงอน ไม้นี้แต่มันโหมันใหญ่มากมันยกได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยนี่มันคุณตำรวจนี่ว่ะ มันเจ้าหน้าที่เฉดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีเจ้าบ้าที่ไหนไม่รู้มันปิดทางเข้าสถานีเอาไว้เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ค่ะอันที่จริงแล้วหนูดีใจมากที่คุณเปิดประตูอันนั้นด้วยซ้ำ ขอบคุณมากครับ คือเราออกไม่ได้ไงเออ โรงเรียนอยู่ห่างจากนี่ไปเป็นกิโลแถมเยซอนยังบอกว่ามีเงาวิปลาสเต็มอยู่บนถนนอีกตั้งหาก บางทีฉันอาจจะลองโทรหาเยซอนดู อ้าว โทรหาเยซอนครับ <coughs> ฮัลโหล เฮ้ยรับสายด้วย เออว่าไง <laughs> ไม่ใช่ว่าไงมีนา ฉันคิดว่าฉันคงจะเดินกลับไปที่โรงเรียนไม่ได้แล้วล่ะ เธอจะเดินกลับทำไม ใช้โพรงมรณะสิ โพรงมรณะ โพรงมรณะเป็นวิธีเดินทางที่เร็วที่สุดของที่นี่มันเป็นทางเชื่อมระหว่างสถานที่ที่อยู่ห่างกันมากคล้ายๆกับรูหนอนอะไรแบบพวกนั้น มันทำให้เธอเดินทางไปใกล้ได้ไวขึ้นไปไกลได้ไวขึ้นนะครับ ใกล้อะไรล่ะฟังดูเพ้อเจ้ออยู่เหมือนกันนะ โหออกออกในแบบแซะด่าหรือเปล่าเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้มันก็ฟังดูเพ้อเจ้อหมดแหละ จริงไหม เธอต้องใช้สีผึ้งวิญญาณในการที่จะลอยผ่านโพรงมรณะไม่อย่างนั้นเธอจะถูกโพรงมรณะนั้นฉีกร่างเป็นชิ้นๆฉันทิ้งสีผึ้งเอาไว้ในกล่องที่สถานีตำรวจมันอยู่ในห้องกำเนิดไฟฟ้า โอเคมันคงจะไม่มีเรื่องอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้วแหละใช่ไหมเยซอนอ้าววางไปแล้ว วางไปแล้ว กลับไปที่ห้องกำเนิดไฟฟ้าของเอ่อ สถานีรถไฟสถานีตำรวจครับอยู่ตรงไหนฮะข้างล่างสุดโอ้โหหลอนอีกแล้ว จะเจอวะ ผมว่าผมไม่น่าเจอนะ เออ เสียงมันมีรองเท้าเลย หลอนนะเนี่ย อันนี้ปะเออ อ๋อ ต้องไปที่ห้องน้ำปะเออเออใช่ ห้องน้ำหญิง มันจะมีทางลงไปที่ เออ นี่ ใกล้สุด ได้ปะวะ อืม นี่ นี่ครับ เอ้ย มีอะไรหรอ มีซอนถามนะฮะ มีนาบอกว่า มีอะไรไม่รู้เกาะอยู่รอบๆกล่องบนอุปกรณ์ของเธอ มันน่ากลัวมาก เพราะมันเรียกว่ามือต้องสาป มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหลายๆอย่างที่เราอธิบายไม่ได้เกิดขึ้นใน The Coma พวกเราเชื่อว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึก จำกล่องไม้ขีดไฟที่ เอ่อ ฉันให้เธอได้ไหม จุดไม้ขีดไฟนั้นแล้วก็ไล่พวกมันไปซะ ไล่ไล่ไล่พวกมันได้ ไม่ซะไม่มี <laughs> แถม มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของใครหรอ หรืออะไรกัน จากคนที่คิดว่าของที่พวกเขาเฝ้ารักษาอยู่มันเป็นของมีค่านะ น่าขนลุกชะมัด บางทีการไม่รู้เรื่องอะไรบ้าง มันก็ดีกว่านะ <laughs> หัวเราะ ไม้ขีดไฟครับ กด นี่ แล้วก็ใช้เลย โอ้ย เปลวไฟจากไม้ขีดไฟทำให้เงานี่เกาะอยู่รอบๆกล่องจางหายไป โอ้ คุณได้รับขี้ผึ้งวิญญาณ ไอ้นี่มันกลิ่นฉุนชะมัด มันเรียกว่าสีผึ้งวิญญาณนะ ไม่ใช่ขี้ผึ้ง <laughs> ถ้าจะใช้โพมรณะเธอก็ต้องทามันเอาไว้ มันจะช่วยป้องกันจากการโดนเจ้าพวกโพรงนั่นฉีกร่างเธอเป็นชิ้นๆ เธอลองไปที่ห้องสืบสวนคดีอาชญากรรมดูสิ มันมีโพรงมรณะอยู่ โอ้ห้องอะไรนะ สืบสวนสอบสวนขึ้นไปอีกแล้ว ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ ไม่น่าจะมี ลองดูอันนี้ได้ไหม เฮ้ย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน โอ้ ห้าร้อย เฮ้ย มันได้ทุกอันเลยดีกว่าทุกคน ของดีดีกว่า เออ ไม่ได้ หมดละ เขาร้องไห้ด้วยอ่ะ เราเหมือนไปขโมยของเขาปะเนี่ย ไม่เอานะ กลับขึ้นไปครับ เฮ้ย ห้องนี้แอบได้ โอเค ซ้อมไปก่อน ซ้อมก่อน <laughs> แล้วจะออกไปเจอปะ ออกไปตรงไปขึ้น เอ่อ ขวาแล้วก็ขึ้น ด้านบนแล้วก็ขึ้นไปอีก เพราะว่ามันต้องอ้อมปะ หรือว่าเราจะ หุย ขึ้นไปอีก โอเค นี่มันมีกล่องอันนี้ให้เต็มเลย เราจะใช้ดีปะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย เหนื่อย โอ้ย ชิบหายแล้ว เหมือนจะมา โอ้ my god โอ้ shit shit มันมาแล้ว เออ มันอยู่ข้างหน้าเรา มันอยู่ข้างหน้าเรา ไม่เข้ามาหรอก อย่าตด เมียอย่าตด <laughs> เมียตดแตก ตกใจหมด เขานิ่งไปแล้ว น่าจะออกไปแล้วล่ะ เฮ้ย ลบ เออ สวย วิ่งครับ ยาวๆ แล้วก็ลงไปชั้นหนึ่ง ลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็จะเจอด้านซ้ายเนี่ย ใช่ปะ โอเค วิ่งยาวๆ อันนี้คือวิ่งซ้ายยาวๆ สืบสวนสอบสวน ใช่ละ เย่ นี่โพมรณะ เอาไง ขอสักหน่อยละกัน เออ ดูดก่อน ดูดก่อน อืม มาว่ะ ไม่ได้ ไม่ หมายถึงไม่ได้ที่คือ ไม่ เออ นี่ขอเงินดิ หมดแล้วครับ อันนี้เอาไม่ได้ เอ้ย ฉันว่าเธอเจอโพมรณะของ เอ้ย ฉันว่าฉันเจอโพมรณะของเธอแล้วล่ะ มันดูไม่ปลอดภัยเลย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเธอต้องใช้สีผึ้งวิญญาณไงล่ะ เธอต้องมีศรัทธาสักหน่อยล่ะ <laughs> ศรัทธาเลยเหรอ ทาสีหรือยัง มีนาทาสียัง ใช้ป่ะ ต้องกดใช้ป่ะ หรือว่ามันใช้เอง ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างสร้างโพรงเอาไว้ตรงนี้ มันกว้างพอที่จะลอดผ่านไปได้ มุดกับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ล่ะขอบคุณ เอามันต้องใช้ไอ้นี่ก่อนปะ เฮ้ย กดผิด หรือว่าเราไปได้เลย ไปได้เลยแล้วมั้ง อ่ะ ไปเลย มาดูกันว่าฉันจะไปโผล่ที่ไหนกัน เออ ไปดู หุย หุย เถาวัลย์ภายในโพรงเคลื่อนบิดไปมาอย่างคาดเดาไม่ได้ เมื่อมันสัมผัสได้ถึงตัวตนของคุณ กลิ่นของสีผึ้งช่วยป้องกันคุณจากอันตรายภายในโพรงมรณะ โอเค แล้วไป อันที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องมุดใช่ไหม โอเค เอามา ฮะ นึกว่าจะให้เราเดิน รอดแล้วเว้ย ที่นี่มันห้องเรียนอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ฉันกลับมาที่นี่ได้ยังไงกันนะ เมื่อกี้ฉันยังอยู่ที่สถานตำรวจอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ระยะทางในโพรงมรณะ มันไม่ ไม่เหมือนระยะทางในโลกแห่งความเป็นจริงสินะ เฮ้ย มีคนกำลังโทรหาฉัน แซด เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีค่ะ เอ้ย นี่ใช่พักมินอาหรือเปล่า เดี๋ยวใครโทร ใครเดินมา นี่ไม่ใช่คนที่หนูคิดหรือเปล่าคะ เกซอนบอกว่าฉันโทรหาเธอได้เบอร์นี้ ฉันชื่อแซน ใช่วะ อ่านถูกปะ ซอแอนอแซน โอเค เราเคยเจอกันก่อนหน้านี้แล้ว อาจารย์นี่นะ อาจารย์คนใหม่ที่อาจารย์ทรงพามา แนะนำให้คาบเรียนน่ะ เหรอคะ ในคาบเรียนเหรอคะ โอเค พวกเราไม่ได้ทำความรู้จักกันในคาบสักเท่าไหร่ หวังว่าคำแนะนำตัวเมื่อกี้จะทดแทนกันได้นะ ถึงตอนนี้เธอน่าจะพอเดาได้แล้วมั้ง ว่าฉันไม่ใช่อาจารย์สอน เอ่อ มัธยมปลายทั่วไป หนูไม่เคยเจอชาวต่างชาติที่พูดภาษาเกาหลีได้เก่งขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ สถาบันเซวามีหลักสูตรวิชาภาษาที่ดีมากๆนะ ฟังนะ เยซอนบอกว่าเธอเป็นเด็กเก่ง เขาคงประทับใจอะไรสักอย่างในตัวเธอ เฮ้ย เธอพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ไม่ไม่น่าเชื่อ จริงสิ ปกติเยซอนไม่ถูกใจใครง่ายๆหรอกนะ เธอเล่าเรื่องจางมีให้ฉันฟังแล้วล่ะ ฉันเสียใจด้วยจริงๆ ถ้าเธออยากให้ช่วยอะไรก็โทรมาได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องทักษะภาษาอังกฤษของเธอก็ตาม เฮ้ย หนูคิดว่าการฝึกภาษาในวันโลกาวินาศมันคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่หรอกค่ะ <laughs> การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยเธอได้ในทุกสถานการณ์นะ เอาล่ะ ฉันต้องวางสายแล้ว ไว้เราค่อยเจอกันที่โรงพยาบาลเซอวานะ มีนา อุ้ย โทรหาก่อนเลยได้ปะแบบว่าโทรซ้ำโทรจิก เฮ้ย นี่มันบัตรเงินสดทูมันนี่ของฉัน ควรจะอยู่ที่นี่นี่นา ฉันสาบานได้เลยว่าเอาทุกอย่างที่เก็บไว้ใต้โต๊ะ ไว้โต๊ะนะฮะ ไม่มีแล้ว โดน เอ่อ ซุยลุยไปแล้ว อุ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย คุณได้รับกระดาษถูกฉีก ฉีกถูกขาด นี่ครับผม อันนี้คือวันที่หกทับ เอ้ย ไม่ใช่วันที่หก ก็คือหกทับสิบนะครับ วันแห่งความหวาดกลัว โดยซูมีนะครับ พวกเราติดอยู่ในปูซานที่ถูกศัตรูล้อมเอาไว้หมด ความรู้สึกสิ้นหวังและท้อแท้กัดกินหัวใจของพวกเรา เป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่พวกเรานั่งรอฟังข่าวจากวิทยุภายใต้ความเงียบสงัด พวกเรารอฟังสถานการณ์ของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นรอบๆเมือง ฉันรู้ว่าซูโฮประจำการอยู่ที่ชายแดนเขตปูซาน ภายใต้สังกัดกองทัพสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ซึ่งมีอเมริกันเป็นผู้บัญชาการอีกที ฉันส่งรูปของตัวเองไปเพื่อให้กำลังใจเขา โดยฝากเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งพวกเราได้รู้ข่าวการมาถึงของนายพลนักลาสแม็กอาเธอร์ที่อินซอน ความรู้สึกสิ้นหวังและหวาดระแวงก็ค่อยๆหายไป ในขณะที่ไฟแห่งความหวังและความคิดในแง่ดีก็เริ่มเติบโตขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ขอบคุณ เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะมีโอกาสได้เห็นเธออยู่ดึกถึงขนาดนี้นะมินอา ฮึ อย่าเข้ามานะ หน้าซีดเป็นไก่ <coughs> หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว ไปเห็นผีอะไรมาหรอ เธอคือ ไม่เอาน่ะ ฉันจะเป็นใครได้ล่ะฮึ ดายอน มันไม่ดึกไปหน่อยหรอที่เธอจะเดินเล่นแถวนี้น่ะ หรือหรือนี่จะเป็นร่างเงาอีกตน อ๋อ เออฉันเหรอ เออหาของไม่เจอน่ะ ฉันนึกว่าฉันลืมมันไว้ในห้องเรียน เอ้ย หานี่อยู่เหรอจ๊ะ เออ เฮ้ย เธอไปเจอนั่นมาที่ไหนน่ะ เอาคืนมานะ อย่าเพิ่งรีบสิ เธอลืมอะไรไว้เพียบเลยนะรู้ไหม แต่ว่ามันไม่ค่อยแปลกใจหรอกนะ ช่วงที่ผ่านมาเธอก็เป็นแบบนี้ประจำแหละ พอมาคิดคิดดูแล้ว ฉันต้องมาตามล้างตามเช็ดอะไร ต่อมีอะไรให้เธอเยอะมากรู้ไหม ฉันไม่มีเวลาแล้วนะ เธออยากจะพูดอะไรก็พูด ออกมาเลย ก็แค่อยากจะบอกว่ามันคงถึงเวลาแล้วมั้งที่เธอจะต้องแบบว่าตอบแทนฉันบ้างน่ะ เออนี่มันไม่ตลกเลยนะดายอนฮาดาฮยอนนะเชื่อเถอะว่าฉันน่ะไม่ได้ happy จากเรื่องนี้นักหรอก แต่เธอในตอนนี้น่ะช่างไร้เดียงสามากๆ ฉันต้องการใครสักคนใครก็ได้ที่จะช่วยฉันตามหาเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอารมณ์เสียได้ขนาดนี้และตอนนี้เธอเธอคือตัวเลือกเดียวที่ฉันมีอยู่ฉันว่าเราคงต้องย้อนรอยความทรงจำกันสักหน่อยสมองปลาทองของเธอจะได้จำอะไรได้บ้างเธอยังจำครั้งแรกที่พวกเราเจอกันได้ใช่ไหม ในห้องเรียนที่เราดูสรีระของผู้ชายคนนั้นด้วยกันไงเธอรู้ใช่ไหมว่ามันหมายถึงอะไรเดี๋ยวเธอก็คงจะนึกออกเองแหละฉันมั่นใจแล้วไว้เจอกันนะจ๊ะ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 อ้าวอ้าวหายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ห้องที่เราดูสรีระของผู้ชายคนนั้นเดี๋ยวก่อนนะเธอพูดถึง เรื่องบ้าอะไรกันน่ะ ดายอน save ก่อน ดายอนพูดถึงเรื่องอะไรน่ะ save อันแรกแล้วกันเออ โอ้ อันนี้คือปลดล็อก มันยังเดินอยู่ข้างนอกเลยจ้ะ แล้วห้องที่ดูสรีระของผู้ชายน่าจะเป็นห้องแบบว่าห้องแต่งตัวผู้ชายปะ หรือว่า ห้องน้ำเหรอห้องน้ำชายอ่ะ ชิบหายแล้วเราแอบเข้าไปดูในห้องน้ำชายเหรอ มีนา ตายแล้วมีนา อันนี้ห้องเรียนเราห้องน้ำชายปะเออไปเจอ ผมว่าในนี้แหละ มันต้องมี ไม่มีครับกลับมาน่าจะมีของให้เราแบบไอ้หนังสือเขาเรียกว่านะกระดาษโน้ตอยู่นะ แบบว่ากระดาษโน้ตที่เพิ่ง โผล่ออกมา ไม่มี <laughs> ไม่มีเงินเหรออุ้ย มีกระดาษด้วย ขออนุญาตอ่านก่อนเลยนะครับ ไหนวะ อันนี้แปดทับสิบนะครับการเดินทางไปยังโซลนะครับโดยซูมีนะครับฉันตัดสินใจที่จะเสี่ยงอันตรายและออกเดินทางกลับไปที่โซลโดยทั้งเนื้อทั้งตัวของฉันมีเพียงเสื้อผ้ากับของใช้ส่วนตัวที่ฉันเก็บมาด้วยความเร่งรีบฉันอดที่จะสะใจเบาๆไม่ได้เมื่อนึกขึ้นได้ว่าการกระทำของฉันจะทำให้แม่ของฉันเสียใจมากขึ้นนี่คือการลงโทษในฐานะที่แม่ตบหน้าฉันยิ่งฉันเดินออกมาจากปูซานได้ไกลเท่าไหร่ฉันก็รู้สึกได้ถึงอิสระมากเท่านั้นระหว่างการเดินทางฉันต้องพึ่งพาความหวังของคนแปลกหน้าเสียส่วนใหญ่การใช้วาทศิลป์หลอกลวงผู้คน กลายเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับฉันและฉันก็ฝึกฝนมันทุกวันกับผู้ใหญ่ที่ผ่านพบเจอ การลักเล็กขโมยน้อยเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันมั่นใจว่าฉันจะไม่อดอยากการเดินทางในครั้งนี้ไม่มีจุดหมายที่แท้จริงฉันมีเพียงแค่ความหวังเลือนลางที่จะได้กลับไปพบกับซูโฮอีกครั้งและออกไปตามหาความสุขด้วยกันกับเขาหลังจากที่ฉันต้องผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างฉันก็มาถึงโซลในที่สุด ขอบคุณ เฮ้ย ปิดไฟได้แล้ว เออ เดี๋ยวมันหมดนี่ เราต้องใช้น้อยๆ มีสิบห้าอันแล้ว คิดได้แค่ตังค์อย่างเดียวเลย แล้วก็ข้อความนิดหน่อย แบบว่ามันจะ อุ้ย นี่ไง ใช่หรือเปล่า นี่คือรหัส มันเป็น เอ่อ ห้องศูนย์หนึ่งกับศูนย์ ห้องสามหนึ่งกับสามสามนะครับ ที่เป็นรหัส ดูเหมือนว่ามันเป็นรหัสเข้าห้องเรียนที่โรงเรียนเซียวานะ คุณได้รับบันทึกเรียบร้อยครับ เอ้ย ใช้หน่อยแล้วกัน เออ นี่ ฮืด ขออนุญาตเลยครับ รูด เงิน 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 เออ สวย ค่อยๆเซฟ ค่อยๆเซฟ มีอีก เงินปะ ไม้ขีดไฟ โอ้ ขอบคุณครับ มันเป็นห้องเรียนนะฮะ สาม สามหนึ่งกับ สามสาม ห้องพยาบาลได้ไหม โอ้ นี่แหละที่ฉันอยากเข้ามา เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมีอะไรเต็มไปหมด เอ่อ กินขนมได้ไหม เออ เก็บไป อืม ร่างที่ถูกหลอมขึ้นมาจากขี้ผึ้งทั้งสองร่างนี้อยู่ในลักษณะท่าทางที่แสดงความก้าวร้าวต่อกัน ไม่ใช่ว่าคือคุณนาพยาบาลโรงเรียนเราหรอกนะ เฮ้ย สีหน้าของฝ่ายชายแสดงออกถึงความสิ้นหวัง เขาดูเหมือนจะเป็นชาวต่างชาติ มีโน้ตถูกแปะไว้บนหัว เอ่อ เป็นหน้าผากของเขา ล่วงละเมิดทางเพศ นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไง คุณทำลายชื่อเสียงของพวกเราทั้งสองเพื่อ คุณอยากจะแบล็กเมย์ผมก็ทำไปสิ แต่จะไม่ยอมให้สิ่งที่คุณต้องการหรอกนะ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณพูด นี่มันบ้าบอที่สุดเจมส์ม็อกซ์ คนคนนี้คือคุณม็อก ผู้บริหารโรงของโรงเรียนเรา ครอบครัวของเขาเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเซวา อ๋อ โดน มันใช่เลย มันฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย เออ เฮ้ย โห อันนี้สเปน หุย หน้ายิ้มน่ากลัวมาก ตรงกำแพง เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม้ขีดไฟ โอ้โห ขอบคุณครับ มีจดหมายอีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ โน้ตนะครับ อันนี้คือโน้ต สิบทับสิบ โดยกลับมาพบกันอีกครั้งโดยซูมีนะครับ สภาพบ้านในเมืองทรงลึงไม่ได้ต่างอะไรไปจากเขตอื่นเท่าไหร่หรอก ฉันคงเดินตามหามันต่อไปจนกระทั่งฉันเห็นอะไรบางอย่างท่ามกลางเศษซากปรักผักพัง แม้มันจะเปอะไปด้วยฝุ่นและขี้เถ้า แต่นั่นคือบ้านของฉัน มันอยู่ตรงนั้นด้วยความมั่นคงและโดดเดี่ยว ประตูบ้านถูกแง้มเอาไว้ ฉันเดินเข้าไปข้างในด้วยความระมัดระวัง ขณะที่สายตากวาดมองดูรอบๆ ฉันก้าวตรงไปยังห้องนอนที่ฉันกับพี่ชายเคยอาศัยอยู่ด้วยกัน ซูโฮอยู่ในห้องนั้น เขานั่งพิงอยู่ในมุมห้อง เขายังอยู่ในชุดเครื่องแบบ ตัวของเขาซูโฮไร้ซึ่งแววตาและลมหายใจ ในมือของเขามีเครื่องรางที่เป็นจี้ห้อยคอเส้นหนึ่ง ฝาของจี้ห้อยคอที่เปิดอยู่ทำให้ฉันเห็นภาพถ่ายที่ฉันส่งไปให้กับเขา ภาพของตัวเอง ปล่อยให้ความโศกเศร้ากัดกินหัวใจของฉัน ฉันร้องไห้จนเผลอหลับไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลไม่ยอมหยุด อุ้ยน่าเศร้า กลับมาเห็นพี่ชายตัวเอง ตายซะแล้ว เอ้ยชิบหายตกใจหมด หลบได้หลบได้ใจเย็น เราต้องมีสมาธิ เอ๊ะ ผิดทางปะ เออ ผิดทางจริง โอเค เข้าห้องสามสามก่อนแล้วกัน เอ้ย สามสามปะสามสาม อันนี้เข้ามาได้แล้วอ่ะ เอ้า เข้ามาแล้วทำไม อึ๊บ หลบ เออ สามสาม อ่า แล้วก็สามหนึ่ง เอ้า ทำไม สามสอง สามสองได้อะ เฮ้ย มีใครขีดไฟ เออ สวยสุดยอด มีห้องกล่องพยาบาล อุ้ย ใช่ปะ โอ้ย สุดยอด มันกลืนกินไปกับแมปอะดิ ใครจะไปรู้ถ้าเราไม่ถือไว้ เออ นี่ ขอเงินครับ มาหนีมาหนี เอ้ย ขอบคุณครับ ขอเงินอีก โอ้โห ผ่านแผล ตายละ ใช้รัวๆเลยดีกว่า อันนี้เปิดล็อก โอเค อันนี้เป็นกล่องเงินอีก โอ้โห สเปรย์คู่ใจ ไม่เอา <coughs> เอ่อ สาม ต้องไปสามหนึ่ง เออ ล็อก จบ นี่ เข้าตรงนี้ เย้ เข้ามาแล้วครับ เอ่อ ใช้นี้ก่อน เฮ้ย มาแล้วนะ มาจริง ขนมเล เอ่อ ยังไงวะ เอาขนมเลมากิน เผื่อเราเจ็บจะได้กินเลย เออ เลห่อใหญ่ด้วย เฮ้ย อันนี้มี อันนี้กล่องใหญ่น่าจะจุใจปะ กล่องใหญ่จุใจเลย เงิน หุ้ย โอ้โห เอ้ย โห มันเป็นน้ำอันนี้ดิ น้ำแบบ เอ่อ สุดยอดแห่งน้ำ นี่ครับ สวิตช์นี้หนูมันจะทำอะไรบางอย่างทำงานนะครับ แต่คุณกลับมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในบริเวณที่คุณอยู่ตอนนี้เลย มาผมอ่านเพิ่มไปเนี่ย โคตรเท่ อันนี้เปิดทางออกก่อน สุดยอด เย้ เข้ามาแล้ว แล้วไงต่อ ห้องเก็บของเก่า ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน ห้องเรียน ห้องอา ห้องแลบ ห้องแลบ มีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งอยู่ โอ้ย อย่าเพิ่งมา โอ้ย <laughs> หลบสามต่อเลยนู่น อุ้ย เงิน โอเค ขอบคุณครับ อุ้ย เหมือนเราจะเจอเงินเพียบ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะแอบเข้าไปในนี้ก่อน อ่านข้อความนะครับผมอันนี้คือ สี่ทับสิบ นะครับการเรียนภาษาอังกฤษโดยซูมีนะครับในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า สถาบันเซียวาขยายอำนาจไปทั่วซงลือพวกเขาทำการก่อสร้างและเปิดโรงพยาบาลเซียวา อีกทั้งยังขยายกิจการของโรงเรียนเซียวาที่ทำการเปิดสอนมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามสอง สถานที่ที่ทั้งสองแห่งเต็มไปด้วยบุคลากรชาวตะวันตกเมื่อซูโฮเข้าเรียนที่สถาบัน เขาก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วความฉลาดของเขาเป็นที่ภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ เขายังสอนให้ฉันอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้อีกด้วยฉันนับถือพี่ชายมากขึ้นทุกวันฉันอยากเป็นเหมือนเขาฉันคงจะต้องฝึกเล่นขลุ่ยที่เขาให้มาตั้งแต่หลายปีก่อนมันเป็นวิธีของฉันที่จะเดินหน้าตามรอยของผู้เป็นพี่ชาย ขอบคุณครับ หมด ลงแบงค์ล่างครับเฮ้ยชิบหายเฮ้ยชิบหายแล้วแม่งมาแม่งมาไงมันมาแล้วมีที่แอบปะแอบปะแอบปะ หายไม่มีนี่หว่า เฮ้ยนี่เฮ้ยจ้าอย่าไปติดกระสาย อือเหมือนจะเจอไงเจอร่องรอยปะ นี่ไม่ได้หรอกมือไวอยู่แล้ว เออ มาดิมาดิ ขึ้นบนขึ้นบน ซ้ายโอเคไป ไปแล้ว ตกใจหมด ยังไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยมีปะวะไม่มีหรอมั้ง โอเคตู้พัง หายแล้วทุกคน ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้มันไปทั่วแล้วนะเออ หรือว่าในห้องวิทยาศาสตร์ ผมเริ่มงงสับสนมึนงงไปหมด <coughs> เฮ้ยเจอ ฉันนึกว่าฉันเจอกุญแจห้องแลบ ที่โต๊ะอาจารย์ชินซาอีก ดันเจอกระดาษโน้ตอันนี้ คุณมาเจอฉันที่ห้องพักบุคลากรตอน สิบเอ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ไหม ฉันมีเรื่องที่จะบอกคุณอาจารย์โน้ต ห้องบุคลากร ทุกคนห้องไหนอะห้องนี้เหรอเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่มันกุญแจ ห้องคอมพิวเตอร์นี่นาคาบเรียนคอมพิวเตอร์เป็นคาบที่สนุกมาก ทุกคนมักจะแอบเล่นเกมอยู่บ่อยๆเฮ้ยได้ห้องคอมเอา ของดีนี่หว่า แล้วก็มีเอ่อตรงนี้ครับ เจอ key item เพียบ แต่ไม่รู้ต้องไปไหนบ้าง โอ้ยน้ำโปรด ขอบคุณครับ เออนี่ ปึ๊บคุณมาสายนะรู้ไหมบอกเรื่องทุกอย่างที่คุณรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเซลวามาเดี๋ยวนี้ ฉันต้องเช็คให้มั่นใจว่าคุณคุณหมายความว่ายังไงคุณโน้ต คุณก็รู้ว่าผมเป็นอาจารย์ประจำโรงเรียนประจำชั้นพวกเด็กม หก ช่วงชีวิตนี้ผมลำบากมากพออยู่แล้ว ผมไม่อยากที่เข้าไป มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับแผนการคุณวางแผนเอาไว้หรอกนะ ไม่สำคัญหรอกนะตอนนี้ฉันกำลัง จะมีการเปิดโปงครั้งใหญ่ในโรงเรียนเซลวาฉันหวังว่าคุณจะไม่ตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นคนกลางของเรื่องนี้อาจารย์โน้ตพูดนะครับ ฮะคุณทำแบบนี้ทำไมอาจารย์ชิน โน้ตบุ๊กของผู้อำนวยการลีอยู่กับฉัน มันมีหลักฐานชิ้นดีที่จะพิสูจน์เรื่องทุกอย่างอาจารย์โน้ต นี่คุณขโมยโน้ตบุ๊กของของเธอมางั้นเหรออาจารย์ชินนะ อย่าส่งเสียงดังสิไว้ฉันไปหาคุณที่ห้องที่คุณประจำชั้นอยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะไปอธิบายเรื่องทุกอย่าง อาจารย์โน้ตนะครับไม่ใช่ว่าอาจารย์โน้ตกำลังจะลาออกแล้วเหรอฉันสงสัยว่าการลาออกของเธอนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านี่มันอย่างกับนิยายสืบสวนสอบสวนเลยแฮะ ถ้าไปที่ห้องโฮมรูมของอาจารย์ชินฉันจะรู้เรื่องมากกว่านี้ก็ได้นะ โอ้ยโคตร โคตรเอาเรื่อง ชิบหายแล้วแต่ไม่ได้ไง ว่าต้องพักก่อนดิเออเดี๋ยวเราจะไป ไปกันต่อนะครับผมไปที่อาจารย์โอ้โหเยอะชิบหายไปห้องเรียนไม่ไป <laughs> เยอะมาก เดี๋ยวผมขอเซฟไว้ข้างบนแล้วกันนะฮะอย่าลืม มันนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดนานเกินโอเคครับผมก็ อาจารย์มาเลยว่ะ เพื่อนของเรานะครับผมไปหาเอ่อ ดาฮอนฮะดายอน ไปเจอดายอนแล้วก็ไปห้องเรียนคอมพิวเตอร์แล้วก็หาอาจารย์ที่โฮมรูมนะครับสามนี้ นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ